สวัสดีครับ พบกับผมครับซุปเปอร์ตี๋สายจ๊วดนะพี่น้อง อ่ะ เช้านี้ครับ บรรยากาศอยู่ที่ศูนย์โคโยฮะมอเตอร์ โคโยฮะมอเตอร์จำกัด สาขาอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับ มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อฤกษ์ดีครับ มื้อกิจฤกษ์งามยามดีเนาะพี่น้อง มื้อนี้มารับน้องชายหรือว่าลูกชายครับ ไปอยู่นำ เพื่อไปทำการค้าขายพี่น้อง อ่ะ ไปผมสิพาไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆ บริการ ศูนย์บริการครับ เบิ่งครับ บรรยากาศเด้อพี่น้อง เซลส์เพิ่นสิแนะนำครับ แนะนำการใช้พี่น้อง นี่แหละครับ คันนี้ครับ เพิ่นสิแนะนำวิธีการใช้ครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเด้อพี่น้องเด้อ รุ่นใหม่ล่าสุดครับ โฉม 2022 ครับ นี่โฉมใหม่ล่าสุดครับ โฉมใหม่ล่าสุดเลยครับ ขึ้นสู่โฉม 2022 นะครับ ตัวนี้ครับ เป็นตัวโล่ครับ เอาไปใช้ในการค้าขายได้พี่น้อง ใช้งานค้าขายครับ ตัวโล่เป็นล้อกระทะครับ ตัวนี้ล้อกระทะเด้อพี่น้องเนาะ ถือว่ามื้อนี้ฤกษ์ดีครับ ตัวนี้ก็เป็นการแนะนำ นี่คือคนขับครับ หลานสาว หลานชาย หลานสาวครับ อยู่นำกัน แนะนำการใช้ครับ ดูบรรยากาศพี่น้อง เตรียมแล้วครับ เตรียมที่ส่งมอบแล้วครับ เตรียมส่งมอบครับ สีขาวสวยมากครับ สวยมากครับ นี่คือโฉมใหม่ครับ โฉม 2022 ครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งภายในพี่น้อง ภายในครับ นี่คือภายในครับ นี่เบาะ นี่เบาะเป็นลายใหม่ครับ เนี่ย นี่แหละครับ ผู้ที่ใช้งานครับ นี่หลานสาวพี่น้อง หลานสาว ได้ออกให้หลานสาวไปใช้งาน เพื่อไปค้าขายครับ เฮงๆ ปังๆ ครับ มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อดีครับ สีขาว ทดลองเข้าเกียร์ครับ บอกเกียร์กัน อ่ะ นี่คือผู้จัดการครับ ผู้จัดการประจำศูนย์ครับนี่ครับ เนี่ย ผู้ประจำศูนย์กำลังเตรียมครับ เตรียมที่ส่งมอบรถครับ พี่น้องก็สนจิตสนใจครับ ที่รับชมทางช่องซุปเปอร์ตี๋สายจ๊วดแล้ว สนใจติดต่อทางศูนย์เฮาได้เลยครับเด้อ ศูนย์บริการโคโยฮะมอเตอร์จำกัด สาขาอำเภอโกสุมพิสัยครับ จังหวัดมหาสารคามครับ ผู้จัดการแสนสวยครับ สาวสวย ผู้จัดการวันครับ โปรสุดยอดเลยครับผม
โปร 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาท
1,000 บาทครับ มื้อนี้ผมรับรถแค่ 1,000 เลยพี่น้อง ผมมารับรถมื้อนี้ใช้เงินแค่ 1,000 บาทครับ ตัวนี้ครับ งวดบ่ถึงหมื่นครับ ค่างวดไม่ถึงหมื่นเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ นี่ครับ โฉมใหม่ด้วย โฉม 2022 ครับ มื้อนี้ก็สิพาลูกชายกลับบ้านแล้วล่ะครับพี่น้อง เนี่ยครับ นะ นี่ครับ เบอร์โทรมีครับ เบอร์โทรประจำที่ศูนย์ครับ เข้าครับ
เดี๋ยวรับเสื้อด้วยกัน
นี่คือผู้ออกรถครับ คุณนะ รับรถครับ คือผู้รับรถ เดี๋ยวเอาตรงนั้นเครื่องนะครับ เราอีกว่าเอาเครื่องเข้าเหรอ ผู้จัดการส่งไปผมในภาพเมื่อกี้นี่ ส่งกับเครื่องนี่ครับ ผมไม่ได้ถ่าย
พี่สันติไม่ถ่ายกับวันเหรอ
ไม่ถ่ายก็ได้ ไม่ถ่าย เดี๋ยวผมทำคลิปถ่ายกับแฟนก็ได้ครับ เอาถ่ายกับแฟนพอครับ ครับผม นี่ครับบรรยากาศส่งมอบนะครับเนาะ ออกเรียบร้อยครับ คือว่าเวลาได้เลิกพอดีแล้วครับ ตอนนี้ก็ให้น้องผู้เพิ่นสิใช้งานครับ เดี๋ยวเพิ่นแนะนำการใช้งานครับ เนี่ย เตรียมจะมอบแล้วครับ ดูภาพบรรยากาศเลยพี่น้อง
ให้หน่อยนะ
สวยๆ ครับ อันนี้สวยครับ ก็ใส่เงินแค่ 1,000 บาทเด้อพี่น้อง งวดไม่ถึงหมื่นครับ ตัวนี้ครับ ผมซุปเปอร์ตี๋สายจ๊วด มาออกให้หลานสาวครับ เอาไปใช้งาน เมื่อกี้ก็แฟนผมครับ เป็นผู้รับมอบครับ ครับ บรรยากาศ อ่ะ เบิ่งรอบๆ ครับ นี่ครับ เสี่ยแหลม เจ๊หนอมเพิ่นก็ย่างเลาะๆ แล้วครับ
เบิ่งแล้ว เบิ่งแล้ว
เราจองพุ่นแล้วครับผม
ดูแล้ว
ดูแล้วครับ
มักอยู่ มักอยู่
เราจองตัวพุ่นแล้วครับผม ตัวเทิงๆ พุ่นครับ เบิ่งแล้วครับ เราก็ติดใจตัวบน
ทำสัญญาเรื่องใบสำเนามื้อนี้
ก็ที่มื้อนี้ก็ที่ทำการจองครับ แต่ว่าลืมสำเนามานำ <laughs> ลืมสำเนาครับ ครับ บรรยากาศครับ โปรกำลังดีพี่น้อง โปรช่วงนี้ครับ ยอดขายอันดับหนึ่งแล้วครับ อีซูซุตอนนี้ครับ เงินดาวน์น้อยครับ งวดก็บ่แพง ถือว่างวดพอแฮงเฮาแล้วครับ พอสู้ได้ครับ งวดบ่ถึงหมื่นครับ ตัวนี้ครับ สเปซแคปครับ ตัวนี้ครับ ตัวสเปซแคป หรือว่าตัวโล่ครับ ตัวกระทะครับ ครับ บรรยากาศครับ อ่ะ ดูกันยาวๆ ครับ กำลังเตรียมการส่งมอบครับ สวยครับ เดี๋ยวผมเบิ่งบรรยากาศ นี่พี่น้องตัวหนึ่งครับ อ่ะ ผมสิพาย่างชมคันนี้ครับ คันนี้ก็งามเด้พี่น้อง ตัวนี้ครับ เครื่อง 3,000 นะครับ นี่อีก สวยครับ ที่ศูนย์บริการครับ โคโยฮะมอเตอร์จำกัด สาขาอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย มื้อนี้ผมมาอยู่ศูนย์บริการครับ มารับรถ รับลูกชายกลับบ้านครับ ถือว่ามื้อนี้ มือดีครับมือค้ำมือคูน พาลูกชายกลับบ้าน ไปให้หลานสาว ทางเชียร์กำลังเตรียมงานเตรียมการครับทางผู้จัดการศูนย์ครับ รับ
ไปท้ายรถมันเข้าไป
ไป
ตัวไม่มันตัว
เอาไปเข้าไปถ่ายได้ป่ะตัว เดี๋ยวถ่ายนี่กัน เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปให้
ไม่ขายรูปได้ขายดีลงแล้ว
เดี๋ยวเข้าไปถ่าย
ไป
เชิญถ่ายรูปก่อนนะคะ
ขายดีครับ
เอาครับถึงเวลาแล้วพี่น้องเอา เมื่อนี้ไกลดี
ครับ
ไปเมีย กับหลาน สาวหลานชายกับเสี่ยแหลมครับ เป็นผู้รับมอบครับ ครับบรรยากาศครับ
ไม่ไงก็ดีแม่เอาอะไรข้างเฉียงด้วยนะแม่นะ
แบบไหนคะ เอาแบบนี้ก่อน
ค่ะค่ะแล้วก็ด้านข้าง
เอาแบบนี้ก่อนนะคะ
นะครับ ภาพบรรยากาศถ่าย ร่วมกับ
สองสาม
ฟิวครับ
ไปอีกรูปหนึ่งนะคะ หนึ่งสอง โอเคค่ะ
นี่ครับ การรับมอบเรียบร้อย
ขออนุญาตเป็นลายยาวแบบนี้จะได้เห็นรถด้วยนะคะ
ครับ
ได้เนาะ โอเค หนึ่ง สอง ค่ะ หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
นี่คือบรรยากาศครับรับมอบรถครับ
เดี๋ยวไอ้ไม่ดีเยอะเลย แล้ว
แล้วก็วันนี้ให้นะ ขอให้ได้ความร่ำรวย
ให้แม่ย่านางปกป้องคุ้มครองให้ค้าขายร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
ผู้จัดการก็ให้พรครับผม พรเรียบร้อยครับ ค้าขายร่ำรวยครับ ผู้จัดการเพิ่นให้ครับ ให้พรแล้ว เอาก็ดี
เอาขึ้นตรงด้านหน้าเลยลูก
แล้วก็สินำไปค้าขายเด้อพี่น้อง รถคันนี้ครับ ให้หลานสาวนี่แหละครับ ให้เป็นคนขับ ป้าเป็นคนออก ผมก็สิเป็นผู้ดูแลอยู่เบื้องหลังครับ อาจจะเป็นได้คิด ค้าขายคือว่าคิดเลิกดีแล้วครับผม เนี่ย นี่คือเซลล์รูปหล่อของเขาครับ <laughs> ผู้ขายแล้วกันนี่ครับ นะ นี่ครับ แนะนำได้เลยครับเด้อ มาใช้บริการครับ พี่น้องทางเอฟซีช่องซุปเปอร์ตี๋สายจ๊วดครับ ใช้บริการศูนย์ของเขาครับ การรับมอบก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยพี่น้อง ก็สิได้ถือว่าเวลาพอสมควร ไปพาลูกชายกลับบ้านด้วยพี่น้องมัน พบพ้อกันในคลิปหน้านะพี่น้องเนาะ คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับ ผมซุปเปอร์ตี๋ก็สิได้เดินทางกลับบ้านก่อนครับ นำลูกชายกลับบ้านเพื่อไปค้าไปขาย เอาให้หลานสาวไปค้าไปขาย นี่ เอา นี่ผู้ที่ใส่แล้วครับ นี่คือผู้ใส่ครับ มื้อนี้แต่งตัวหล่อเด้อครับ แต่ว่าเป็นหลานสาวพี่น้อง แต่มื้อนี้แต่งตัวหล่อๆ ส่วนมากสิให้เอาเมียอยู่ดอก คือเบิ่งไปเบิ่งมา เอาคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้นะพี่น้องเนาะ อย่าลืมมาใช้บริการครับ ที่ศูนย์โตโยฮะมอเตอร์จำกัด สาขาอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องเด้อ เอา พบพ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องซุปเปอร์ตี๋สายจ๊วด คลิปนี้ขอสวัสดีครับ